จังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีอากาศหนาวต่อเนื่องโดยเฉพาะยอดดอยประกอบกับมีหมอกควันฝุ่นละอองในอากาศอุตุเตือนอาจเกิดฝนฟ้าขนองในช่วง2-3วันนี้จังหวัดเชียงใหม่เริ่มกิจกรรมรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอแม่ริมได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นจำนวนมากผู้บัญชาการบนฐานบกที่33ยืนยันไม่ได้เจาะจงตรวจค้นรถอดีตนายก แต่เป็นการตั้งจุดตรวจความมั่นคงและปลอดภัยในพื้นที่ตามปกติสวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะกับข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันพุทธที่11กุมภาพันธ์2558นะคะพบกันเป็นประจำค่ะทางสถานีโทรทัศน์ l c c a ีเคเบิลทียีใหม่ช่อง9แห่งนี้ค่ะ ร่อต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะในช่วงนี้โดยเฉพาะที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ค่ะซึ่งเช้านี้ก็มีการรายงานสภาพอากาศว่ามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำนะคะจนสามารถทำให้เกิดแม่คันิงหรือว่าเหมยขาบค่ะในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ยังคงมีหลายหน่วยงานเข้มงวดในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ สภาพอากาศจังหวัดเชียงใหม่ยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณยอดดอยอินทนอนท์อำเภอจอมทองอุณหภูมิตำสุดวัดได้อยู่ที่2อ,องศาเซลเซียสมีน้ำค้างแข็งในบางจุดที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานอยู่ที่7องศาเซลเซียสและขณะที่ตัวเมืองเชียงใหม่อากาศเย็นและมีฝุ่นละอองค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือพยากรณ์อากาศระยะนี้ไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ ในช่วงระหว่างวันที่12-15กุมภาพันธ์2558คลื่นกระแสลมตะวันตกจากประเทศพามา่จาจะเคลื่อนผ่านเข้ามาปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามลําดับทําให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะนี้ขอให้ประชาชนในภาคเหนือดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาด้วยและในช่วงวันที่12-14กุมภาพันธ์นี้ขอให้ระมัดระวังอันตราย จากฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ขณะที่รายงานสภาพฝุ่นละอองในอากาศของกลมควบคุมมลพิษจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่เกินค่ามาตรฐานที่120ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยพบว่าที่จุดตรวจว,วัดสารกลางจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่88ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอยู่ที่87ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศอยู่ที่20ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะอย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ยังคงมีอากาศหนาวเย และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะประกอบกับมีหมอกควันฝุ่นละอองที่เกิดจากไฟป่าในบางพื้นที่นะคะในช่วงนี้หลายภาคส่วนก็มีการเตรียมนะคะเพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาหมอกควันและก็ไฟป่าที่จะเกิดขึ้นในช่วงรด,ดูแรงนี้ด้วยค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนนะคะจัดกิจกรรมนะคะรณรงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันขึ้นที่อำเภอแม่ริมค่ะ วันนี้เวลา11อนาฬิกาบริเวณลานด้านหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติโดยสุเทพปุยที่1น้ำตกแม่สาอำเภอแม่ริมนายชนะเพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์แก้ไขปัญหามลพิษหมอกควันไฟป่าของพื้นที่อำเภอแม่ริมซึ่งอำเภอแม่ริมได้รับคัดเลือกเป็นอำเภอต้นแบบในการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในปีที่ผ่านมาภายใต้การควบคุมดูแลของนายภาสเสดชหงละดารมในอำเภอแม่ริมค่ะ สืบเนื่องจากในช่วงฤดูแล้งของทุกปีจังหวัดเชียงใหม่ได้เกิดสถานการณ์มลพิษหมอกควันทางอากาศสาเหตุเกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่มาปกคลุมประกอบกับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีการเผาป่าเผาขยะและวัชพืชต่างๆจึงทําให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศซึ่งมีปริมาณมากจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ได้ค่ะดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะคะทางอำเภอแม่ริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในพื้นที่จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นพร้อมมอบอุปกรณ์ <Okay. S 1> ที่ใช้ในการดับไฟให้กับผู้นำชุมชนของแต่ละชุมชนในอำเภอแม่ริม โดยการจัดงานในครั้งนี้ค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ดับเพลิงรถดับเพลิงจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเชียงใหม่และสถานีควบคุมไฟป่าไม้ที่1เชียงใหม่ค่ะด้านนายชนะเพ่งพิบูลร,รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจากสถิติการเกิดไฟป่าในปีที่ผ่านมาทําให้ปีนี้ต้องมีการเข้มงวดกว่าเดิมทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังไฟป่าเจ้าหน้าที่ดับไฟซึ่งในปีนี้ได้มี การเพิ่มจํานวนเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในส่วนของประชาชนแต่ละพื้นที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสหากพบเห็นการลักลอบเผาป่า โดยทางส่วนราชการนะคะมีเงินรางวัลสําหรับการแจ้งเบาะแสจํานวน5,000บาทและในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะหากพื้นที่ใดมีการควบคุมไฟป่าได้ดีทางจังหวัดเชียงใหม่มีเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรมอบให้กับพื้นที่นั้นๆน,น,นะคะเพราะถือว่าเป็นการสร้างขวัญกําลังใจให้กับผู้นําท้องถิ่นเจ้าหน้าที่และประชาชนในการรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าอันเป็นสาเหตุหลักของการเกิดหมอกควันให้ลดน้อยลงและหมดไปในอนาคตค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยนําร่องที่อําเภอแม่ริมนะคะซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาอําเภอแม่ริมก็ถือว่าได้รับคัดเลือกให้เป็นอําเภอต้นแบบนะคะพื้นที่ต้นแบบในการจัดการแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันด้วยนะคะ mm. ข่าวต่อไปค่ะเป็นเรื่องที่กำลังอยู่ในความสนใจของหลายๆท่านในช่วงนี้นะคะเป็นกรณีของที่มีข่าวสาร เผยแพร่ออกมาในกรณีที่มีทหารนะคะเข้าตรวจค้นรถของอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวยิ่งรักชินวัตรนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะทามผู้บัญชาการณมณฑลทนหารบกที่33ค่ะในฐานะหัวหน้าผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะก็ได้ออกมายืนยันพร้อมชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ที่ค่ายกาวิละพลตรีสรายุธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทนหารบกที่33กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวสารเผยแพร่ว่าทหารตรวจค้นรถอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งถามผู้บัญชาการขอยืนยันนะคะว่าทหารไม่ได้เข้าตรวจค้นรถของอดีตนายกแต่อย่างใดนะคะแต่มีการเข้าตรวจค้น รถของผู้ที่ติดตามมานะคะเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยค่ะโดยในช่วงนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ทาหารร่วมกับตำรวจภูธรภาค5ก็ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะเพื่อรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงตามปกติค่ะซึ่งก็จะตั้งด่านตรวจประมาณเวลา22นาฬิกาถึง12นาฬิกานะคะและในการเข้าตรวจคนรถของผู้ติดตามนั้นถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีกระแสในเรื่องของยาเสพติดนะคะรวมถึงความเคลื่อนไหว ของผู้ที่จะก่อความวุ่นวายค่ะจึงต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างเข้มงวดค่ะผมขออนุญาตที่หนึงนะการชี้แจงตรงบี่ผมอยากเรียนชี้ว่าวเมื่อมีบุคคลอดีบ,บุคคลสาคัญนะครับเข้ามาในพื้นที่ผมเป็นผู้รับผิดชอบการรักษาความสงบในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนมะื่อมีบุคคลสําคัญเข้ามาในพื้นทนี่ด้วยความรับผิดชอบผม,ผมต้องให้ความปลอดภัยสูงสุดก็ต้องดูแลทุกคนการดูแลนั้นก็แล้วแต่ลักษณะของผมแต่ละกรณีไป ค่ะก็ถือว่าเป็นการออกมาชี้แจงในเรื่องที่ทุกคนกําลังให้ความสนใจในช่วงนี้นะคะรวมไปถึงชี้แจงให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในด้านของการรักษาความปลอดภัยและก็ความมั่นคงด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารในข่าวท้องถิ่นในรอบวันนี้ค่ะกลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สําหรับวันนี้ดิชลลาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ